สวัสดีครับ สาขา มาถึงหมวดโซดาตานิ่มห้าหน เหน็บหกหน้าประหลอดตาตื้นตื้น กันยังอยู่สี่ชุดครับ ห้าหนครับผม ห้าหนครึ่งยังอยู่สอง การหยุดหลายมื้อ มา ทักมาเอาไปใส่เด้อพี่น้อง ฝัดโซดาตานิ่มนี่ล่ะ คันยามมันฝัดง่าย ฝัดเหล็กมันฝัดยากตี้เนาะ ก็มันได้ฝึกได้เรียน โซดาตานิ่ม ขอแต่ว่ามึงเพียงเสียงไพเราะแล้ว แต่มันสิไป มันหากินมันเองเนาะ คันมันบ่กินเฮาก็ยกเตาหนีเนาะ ก็มื้อใดมันก็สิกินเองของมันดอก ตานิ่มๆ นุ่มน่ะ ตรวจเช็คก่อนขึ้นเวที ตาตื้นตื้น 2 มินิเนาะ ก็มันเหลือสี่ชุด มื้อนี้ก็เลยก็ฝากเขาซื้อมาอีกสี่ชุด แต่เป็นใสขัดมันเนาะ ซุมนี้ก็คือ ส.เปิดโชคครับผมเนาะ ตาตื้นครับ 2 มินิเนาะ ก็เบิ่งใส่กันกับใสขัดมันเด้อเนาะ ตาอันใดงามระหว่างตานิ่มกับตาพลาสติก ฮะ ข้อยว่าตาอันนิ่มๆ นี่เด้งามกว่าตาพลาสติกเนาะ ตาพลาสติกมันโกนโพด แล้วมันแข็งโพด หยิกกะบ่เข้า <laughs> เอาชั่งน้ำหนักดูสิ น้ำหนักมันเท่าไหร่เอ่ย ระหว่างลูกแต่งกับลูกไม่แต่งเนาะ ห้าหนเท่ากันครับผมเนาะ นี่ก็ลูกบ่แต่ง ใสขัดมัน พรุ่งนี้ก็แต่งเสร็จแล้วเนาะ 4.84 เนาะ ลูกแต่งเด้อ 5.74 ปาด หนักกว่ากันจีกว่าเนาะ นี่แหละครับ โซดาราคาเหล็กเม็ดละพันยังเหลือแค่สี่ครับผม แต่พรุ่งนี้เกิดขึ้นอีกสี่เป็นแปดเนาะ เพราะว่าสิหยุด 3 มื้อแล้วเด้เนาะ ก็เลยเพิ่มให้มันเป็นแปดพอ แล้วก็นอกนั้นก็ยุติการผลิต ก็คือหาทดสอบนิวเคลียร์ สี่ซอนเอียว ตรวจเช็คก่อนขึ้นเวทีเนาะ ตรวจบ่ติดนี่ก็คือโซดา ตรวจติดนี่ก็คือเหล็กเนาะ นี่ตรวจติดจังซี่เหล็ก <laughs> สี่สองเอียว นับหนึ่ง ว้าย สิไปนับหนึ่งจังได๋ เดี๋ยวนี้บ่เหล็กเนี่ย นับสอง ว้าย นับสองให้มันไปแน่ลูกพ่อเอ้ย จังซี่แน่แม่ นับสาม นั่น ก็เซาบังคับมันดอก มันขึ้น 533 แล้วเนาะ ซึ่งได้นั่งโต๊ะเนี่ย ข้อยก็เลยก็อยากทดสอบรีวิวหลายๆ ลองเบิ่ง บ่ได้ขายก็บ่เป็นหยัง มันบ่เน่าดอกเนาะ พี่น้องเนาะ เอาไว้ให้เจ้าของทดสอบไปเรื่อยๆ นี่ล่ะเนาะ 533 11 ไฮโลแล้วจะขึ้นอะไร ยืนบ่พี่น้องเนี่ย เนาะ 533 335 ไปตัวเดียวเนาะ เอ้า มันคือปีกเดียว <laughs> ปีกเดียวมันคือตองสองบัดเนี่ย 335 แหม ดอกนี่ห้าเป็นสอง <laughs> 5 3 เอี่ยว โอ้ย ดอกเอี่ยวเป็นสอง ดอกสามเป็นสอง เป็นตองสองเลยทันที ว้าย สองเปิดตอง มันก็โซดาตานิ่มแท้เยอะนี่เนาะ <laughs> ตองสองเฮ็ดจังไดมันสิหนี 345 กับ 456 โต๊ดหาสูงได้ละบัดนี้ ก็อย่าเขย่าแฮงแล้ว แม่นบ่ ให้มันยืนสี่ตัว แทงตัวเก่าข่อยก็อั้นไว้นั่นตัว เปิดดูสิ <laughs> ใส่ละสอง โอ้ย ค่อยๆ มันก็คือไปฮอดสี่อยู่ แสดงว่าข่อยมักสี่เติบหนึ่งอยู่นี่เนาะ มันจังสี่ขึ้นมาสองก้อนนี่เนาะ 446 ปีกเดียวอีกแล้วพี่น้อง ดังแฮงอยู่ แต่มันดังปีก ไฮโลปี <laughs> คู่สี่กลายเป็นคู่ห้า สี่ก็ยังแถมให้ข่อยอีกอยู่ แสดงว่าข่อยมักเติบอยู่นี่เนาะ เป็น 554 เนาะ 446 <laughs> ปีกเดียวโลดแหม ไปเหมือนสุดตัววะ มานี่แหละพร้อม <laughs> 632 อีกแล้ว โอ้ย <laughs> พื้นตัวนี้มีแล้วนี่เนาะ 632 มันจะขึ้นอะไรต่อไป ยืน 11 ไว้กันนะฮะ แทงหยังพี่น้อง แทงหยัง ติ้ว ไอ้ใส่ละยืน 11 มันยืนบ่อยู่ดอก ก็ปีกเดียวก็ได้เนาะ เครื่องคำนวณก็หลงทางเนาะ 665 ทันที 665 อาจิระ หรือว่าแดงทะลุ ง่าย 665 คือเป็น 446 เอ้ย ตาจิระก็บ่ถืก แดงทะลุก็ถืกฉัน <laughs> เป็น 446 บานหน้า ฟัดนิ้วเดียวเลย ขึ้นหยัง 446 ติ้ว 1 2 3 ได้ทันที <laughs> แต่ว่ายามสิเอา 456 นี่ขึ้นยากยากพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดมันสิขึ้น 456 ให้ผม คัน 1 2 3 บัดใดผมว่าสิเอา 456 โลดนั่นน่ะ เขาแทงแต่ตัวเก่าผม เขาว่าผมเฮ็ดได้นั่นน่ะ ว่าผมยืนอยู่ ผมอยากให้มันไปเป็นพื้น มันก็บ่ไปให้ผมนั่นแหละ แต่มันก็มาอย่างหลายก็ 542 นี่ล่ะ 542 ขายทองลงตะลาลาลำ ยิงกบโต๊ดสามเอี่ยว ต่ำเอี่ยวเต็งตะลาลาลาลำ แม่นบ่พี่น้อง แม่นคำผมบ่ เอา กับผมแทงผู้อื่นคือขึ้นให้เต็มเกิบอยู่ คันว่าเต็มตีนมันบ่โสภาเนาะพี่น้อง ข่อยยิงกบสามเอี่ยวสามต่ำ ต่ำเอี่ยวเต็งต่ำกักสามต่ำอีกกะถืกถึงสามคานเลยพี่น้อง อันนี้มันคือบ่ถืกละบัดนี้ 542 ข่อยคือเป็นตองหก <laughs> ไอ้ตองหก คอยไปนี่ แทงมันตัวเก่า โต๊ดหกห้าหกสูง เต็งหก โต๊ดหกเอี่ยวกันพื้น เอา โอ้ย บ่เข้าอีกแล้ว สองเปิดแล้ว กินกระทั่งคนเขย่า ถ้าแทงมันตัวนี้ เงือดหลาย <laughs> บ่แม่นกินแต่คนแต่งเนี่ย กินฮอดคนเขย่ามันพร้อมหมดเหลือคันแทงมันน่ะ <laughs> ตามนี่ 533 กักสี่ต่ำ โต๊ดสี่ต่ำ ต่ำเอี่ยว โต๊ดสี่สองกันสนุก เปิดดูสิ นั่น ตองหกอีกแล้วแม่ กินฮอดคนฝัด <laughs> โอ้ยเฮีย ลูกพ่อก็อย่าเฮ็ดให้อับอายขายหน้าหลาย ก็พ่อลงตัวใดก็ขึ้นให้ตัวนั้นแน่ตี้ ตองหกครั้งที่สอง โต๊ดหกเอี่ยวต่ำเอี่ยวเต็งต่ำ ลาดทะลุ โต๊ดหกสูง เอ้า อุ้ย ลูกพ่อ ก็พ่อลงสูงเป็นหยังคือบ่ขึ้นลาดให้พ่อแน่เดี๋ยวนี้ มาขึ้นตองสามยังอีกตองหกแหม มันคือว่าเป็นหกสองเอี่ยวเดี๋ยวนี้ ตองสาม 345 456 เต็งสี่ โต๊ดสี่สูง นั่น ถึงแล้ววันนี้ ค่อยๆ ลูกพ่อแก้หน้าให้ค่อยแล้ว เป็นไดพี่น้อง คืนพื้นก็ได้เด้อ ยืนดูลูกพ่อ ยืนดู อ้าว ยืนจังได๋คือตองห้า <laughs> โอ้ย ก็บอกให้ยืน บ่บอกให้ย่างดิเดี๋ยวนี้ ตองห้าแล้ว ตองหยังอีกบัดนี้ อย่าว่าตองได้อยากอายเพิ่น นั่น ตองสี่อีกแล้ว โอ้ย ลูกพ่อ ก็อย่าตองโพดตองโพดหลายลูกพ่อเอ้ย คู่ก็ได้ดอก <laughs> เอาพ่อละพี่น้องเมื่อย นี่ละเนมหกหน้าปลอดโซดาตานิ่มห้าหุนสอเปิดโชคครับ ต่อไปกาเสตใสขัดมันเนาะ โซดาราคาเหล็กเม็ดละพัน ค่ายาวจังใดก็ขึ้นตะคูตะตอง ข่อยบ่ได้รับประกันนี่ละ มันหักไปเองของมัน ซ้ำนี่ละครับผม